ครับ สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็ เอ่อ ค่ายสอนะครับ ก็ บ่ได้ถ่ายลงด้นแล้วนะครับมื้อนี้มาเปิดโตนะครับนกอีลุ้มยางนะครับมื้อนี้ก็วันที่สามสิบ อ่าเดือนห้านะครับ เดือนห้าปีสองพัน ยี่สิบเอ็ดนะครับ อ่ามาเบิ่งรายละเอียดกันเลยครับผม อันนี้เป็น นกยางนะครับ อ่าเป็นทรงทรงกางปีกนะครับ เบิ่งรายละเอียดงานนะครับผมครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่ครับน้ำหนักเบาครับน้ำหนักเบาครับ อืมพกพาสะดวกครับ ทนพร้อมครับอยู่ได้นานนะครับก็ทรงแรกก็ทรงกางปีกนะครับเป็นทรงกางปีก นี่นะครับเป็นรายละเอียดงานนะครับ ครับสนใจทักมาได้ครับผมเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ทรงหนึ่งก็เป็นทรงทรงยืนนะครับทรงยืนทรง ยืนทรงกระเทยนะครับ ครับ ของมีพร้อมส่งนะครับผู้ใดที่ถามมาติดต่อมาเลยครับ ตอนนี้มีพร้อมส่งแล้วครับ ของก็เริ่มเฮ็ดเรื่อยๆแล้วครับ นี่ครับ กำลังเริ่มฤดูกาลครับผมก็ ครบชุดพร้อมต่อก็มีครับ สนใจทักมาได้ครับขนาดก็เท่าของจริงนะครับ ครับมึงรายละเอียดงานนะครับ อันนี้เป็นทรงยืนนะครับทรงยืน ทรงยืนกับทรงกางปีกนะครับมีสองทรงครับ อ่า นี่นะครับนกยางนะครับ ทำจากยางนะครับ นี่ครับ จิกบ่เข้าละกันครับผม น้ำหนักเบาครับ พกพาสะดวกโอเคครับ นี่ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับใครสนใจก็ทักมาเด้อครับ ของมีน้อยนะครับเขามาเทื่อละน้อยนะครับแต่เฮ็ดเรื่อยๆแล้วครับ โอเคครับฝากผลงานขายสอนด้วยครับ ช่วงนี้ก็นกอีลุ่มกำลังขึ้นนะครับถือฝนใหม่ครับ ก็เริ่ม เริ่มมีผลงานแน่แล้วครับผมเดี๋ยวสิ จัดคลิปให้เบิ่งนะครับ นกยางนะครับโอเคครับ ฝากไว้ส่ำนี้นะครับมันมานทุกท่านครับ ขายซอครับผม